สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning in Norway นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาชม ดอกทิวลิปค่ะทุกคนนะคะ ทิวลิปสีเหลืองบานสะพรั่งสวยอร่ามเหลือเกินนะคะ แล้วก็มีสีแดงมาแจมด้วยนะคะ วันนี้นะคะหนิงก็จะมาพูดเกี่ยวกับการปลูกดอกทิวลิปนะคะทุกคน วิธีการปลูกดอกทิวลิปนะคะ ทิวลิปเป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะทุกคน มีถิ่นกำเนิดในทวีปยุโรปนะคะ เป็นดอกไม้สัญลักษณ์ของฮอลแลนด์ค่ะ มีหลายชนิดนะคะ มีหลายสีนะคะ ดอกทิวลิปจะปลูกได้ต้องใช้อุณหภูมิที่เหมาะสมนะคะ คือไม่เกิน ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ ดอกทิวลิปสามารถปลูกได้เฉพาะพื้นที่ที่มีสภาพอากาศหนาวเย็นเท่านั้นค่ะ ตามปกตินะคะ ดอกทิวลิปจะเจริญได้ในอุณหภูมิที่เหมาะสมเฉลี่ยอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ในระยะเวลาในการปลูกนะคะ ปลูก สามสิบเก้า วันดอกถึงจะบานค่ะ และเมื่อดอกบานแล้วนะคะ จะสามารถอยู่ได้นานเพียง เจ็ดถึงสิบห้า วันเท่านั้นค่ะทุกคน ประโยชน์ของดอกทิวลิปนะคะ ทุกคนมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คือช่วยเติมสีสันให้แก่โลก ทำให้โลกสวยงามค่ะ สอง นำมาประดับตกแต่งบ้านได้ สาม เป็นตัวกลางในการสื่อความหมายต่างๆ เช่น บอกรัก เป็นกำลังใจ หวังดี เป็นต้นค่ะ สี่ ใช้ในพิธีต่างๆ เช่น วันแม่ วันพ่อ เป็นต้น ห้า ใช้ปลูกเพื่อค้าขายเป็นอาชีพได้ หก ส่งกลิ่นหอมเป็นผลดีต่อสุขภาพ เจ็ด เป็นยารักษาโรคได้ แปด ทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้ค่ะ เช่น ดอกไม้อบแห้ง พวงมาลัย น้ำหอม สีผสมอาหาร เก้า ช่วยเพิ่มออกซิเจนในอากาศให้มากขึ้นค่ะ นอกจากสวยแล้วยังมีประโยชน์อีกมากมายเลยนะคะ ดอกทิวลิป ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย